ผู้ว่าราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 3 ประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาล จังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 2/2567 รวมทั้งติดตามผลการดำเนินงานและลงพื้นที่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ณ ห้องประชุมมุกดา 2 เขื่อนศรีนครินทร์ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี นางชื่นชีวัน ลิมธีรกุล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 3 ในฐานะประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 2/2567 เพื่อสอดส่องแผนงานโครงการตามแผนการสอดส่องของกทจ.กาญจนบุรีประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ซึ่งเป็นโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดกาญจนบุรีประจำปีงบประมาณ 2567 พร้อมด้วยนายบุญชูวิวัฒนาธร รองคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรีและเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมการประชุม โดยที่ประชุมมีการพิจารณาเรื่องต่างๆ และมีมติรับทราบจำนวน 6 เรื่องดังนี้ 1. การมอบหมายเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการในคณะกรรมาธิการ 2. รายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรีประจำปีงบประมาณ 2567 3. รายงานผลการประชุมแบบไม่เป็นทางการ 4. การร่วมกิจกรรมเปิดบ้านปปท. 5. การร่วมลงพื้นที่ด้านการป้องกันการทุจริตเชิงรุกในภาครัฐ 6. การรายงานผลการดำเนินโครงการกิจกรรมก่อสร้างระบบไฟฟ้าและไฟฟ้าส่องสว่างแบบโซลาร์เซลล์ off grid ขนาด 5 kW อุทยานแห่งชาติลำคลองงูจังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นเวลา 13:30 น.ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 3 พร้อมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี ลงพื้นที่เพื่อสอดส่องโครงการตามแผนปฏิบัติรายการประจำปีของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรีจำนวน1โครงการได้แก่ โครงการกิจกรรมปรับปรุงถนน แอสฟัลติกคอนกรีตและถนนคอนกรีตถนนลูกรังในเขตบริการอุทยานแห่งชาติเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรี
สำหรับวันนี้เราก็มาดูเรื่องของการสร้างถนนในอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะคะ ซึ่งอุทยานแห่งนี้เป็นอุทยานที่สำคัญก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของกาญจนบุรีที่ใครมาก็ต้องมาที่เอราวัณ แต่ทีนี้เนี่ยถนนต่างๆเนี่ยมันมีความชำรุดทรุดโทรม สำนักอุทยานก็ได้ทำถนน ซึ่งตอนนี้เรามาดูหลายช่วงและมีด้วยกัน 6 ช่วง ซึ่งมีทั้งถนนคอนกรีตและก็ถนนแอสฟัลต์ซึ่งมันทำให้ ภาพการท่องเที่ยวในพื้นที่เนี่ยดีขึ้น แล้วก็ ผู้ตรวจก็มีข้อสังเกตว่ามันยังไม่ทั่วถึงเนาะก็ต้องลองขยายผลว่าในทั่วอุทยานให้มีถนนดีๆแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องของบ้านพักบางหลังมันก็ทรุดโทรมเข้าใจว่าเดี๋ยวอุทยานก็คงจะต้องหางบประมาณในการที่จะมาซ่อมแซมบำรุงรักษาให้มันดูดีต่อไป